บดกระเทียมกับพริก เฮ็ดผัดกะเพราจ้า ใส่รสดี ใส่ซอสพริก ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ใส่ซีอิ๊วนิดหน่อย ขาดไม่ได้คือน้ำปลา ให้มันหอม น้ำปลาใส่แล้วมันหอม เรียบร้อยจ้า เฮ็ดดาวไข่ น้อง มื้อแลงกินข้าวแลงกับหยังเนาะ บ้านดาเฮ็ดผัดกะเพราหมูไข่ดาวเด้อ ผู้ใดอยากนำละมาเลยจ้า นั่น หน้าตาของอันน่ะกะเพราหมูไข่ดาวเฮาเป็นจั่งใดพี่น้อง มา มากินนำกันพี่น้อง หอม หอม หอมฮอดไสแหน่ คอมเมนต์มาให้ฟังแหน่เด้อ พบกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า